ยังมีมุมเล็กๆมุมหนึ่งที่ผู้คนยังคงเชื่อและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย กวาดลานวัดแต่เช้าเลย ศาลก็ร้อนร้อน แต่ละวัน วันนี้จะมีคนมาขอหวยเยอะไหมเนาะ เออสวัสดี เอ็งนี่ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ เออ เออเช้าเหรอ วันนี้ท่าทางจะขายดีนะเองเนี่ย เออขายดีทุกวันแหละแย่งศาลกูละ พวงละ80 4 พวง20ขายฟรี เชิญเลยครับเชิญเลยครับศาลนี้นะศักดิ์สิทธิ์นะขออะไรได้ตามหวังเลยนะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆพ่อองค์ดำนะเนี่ย
สาธุพวกเรากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ขอให้พวกเราเข้ามหาวิทยาลัยได้เถิดถ้าได้จะเอาไข่ต้มมาถวาย 99 ฟอง และมาลัย 99 พวง พวงมาลัย 99 พวงด้วย สาธุ สาธุ สาธุ
เออได้ตามหวังแล้วกันนะ สอบตกอย่ามาว่าศาลนะพวกเองขอเอง พังศาลนะมันไม่มีที่อยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเขาบีบคอตาย ศาลนี่ไม่ธรรมดานะโฟมด้วย ประหยัด เออพวงมาลัยขายดีเนาะ โอ้ยไม่ถูกกินหรอกไปศาลอื่นมันไม่ดีหรอกศาลนี้นี่ศาลประหยัดได้แน่นอน เออไม่ถูกกินถูกแดก พูดถูก เออ จุดก่อนจุดก่อนขอด้วยขอด้วยถูกบอกด้วยนะแบ่ง โอ้โห ท่าทางจะขลังนะโยมนะขากลับมาอย่าลืมไหว้นะโยมนะเสียปรับสัก2,000ก็ยังดี ถือว่าช่วยวัด ช่วยศาล โอ้ทาแป้งอย่าลืมนะหลังคาวัดใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวฝนตกมันจะไม่มีที่อยู่ เยอะเลย400โยมอย่าลืมซื้อนะ ไม่ถูกนะสืบอย่าดักรอหน้าวัดนะโยม
สาธุ สาธุสาธุ ออกมาพอดีเลย 100มีไหมครับ
ทันใดนั้นเอง มีเด็กหิวโหยน่าสงสารคนหนึ่ง ไม่มีอาหารถูกถึงท้องมาตั้งแต่เช้า เดินผ่านศาลเจ้า เห็นอาหารที่เขานำมาวางไว้เส้นสงสังเวยบูชาเจ้า
กินหมดนะ เฮ้ยแล้วเองเอาอะไรของเองน่ะเองรู้ไหมมันของศาลเจ้านะเว้ย ดีนะไม่ถูกหักคอตายลงมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยอีเด็กนี่เหลือขอ อย่านี้นะ จะเถียงนะจะยิงมันทำไม อย่าเถียงเอาเหรอจะเอาสึกได้นะสึกได้นะ เนื้อถ้าไม่มาทันนะมันหมดไปตั้งนานแล้วนะเศษหนังนี่แบ่งนะหมดแล้ว เร็วเนาะ
โอ้ลุงแค่น้ำขวดเดียวเองจะห่วงไปทำไม
ทำไมอ่ะจะหวงอ่ะ ของศาลเจ้านะเว้ย อย่าเถียง ศาลเจ้านะ ทำไมอ่ะ ดีนะเองไม่ถูกศาลเจ้าหักคอตายอ่ะฮะไอเด็กเหลือขอ
ขณะที่ทั้งสองกำลังยืนถกเถียงกันอยู่นั้น พลันปรากฏสามเณรสองรู นุ่งห่มเรียบร้อยน่าเลื่อมใส เดินถือกลดธุดงค์มาพบเหตุการณ์พอดี
เจริญพรโยมทั้งสองเกิดอะไรขึ้น
เหลือขอนี่สิ มันขโมยของศาลเจ้าไปเนี่ยดีนะไม่ถูกหักคอตายไปนะหักคอตายนะไม่ได้นะสวดเลยนะ ฝังเป็นๆด้วย
โอ้ก็ผมหิวนี่นา ผมกินน้ำไปแค่ขวดเดียวเอง แล้วของเซ่นไหว้ก็เหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะ
แย่อะไรล่ะเอ็งกินไปแล้วตั้งขวดเดียวนะแค่ขวดเดียวเองอะ ตอนเย็นจะกินอะไรอีกอะ ยาวเทียงไง ดีนะเอ็งไม่ถูกหักคอตายหักคอตายเมื่อไหร่นะเอ็งตายทันทีเลย อย่าเถียงนะ กินน้ำไปนะ
เอาละใจเย็นๆ ท่านผู้เฝ้าศาล ถ้าคนในหมู่บ้านท่านทำผิดเล็กน้อย ถึงกับฆ่าจับแกง ท่านจะนับถือเขาหรือไม่
จะนับถือไปทำไม คนโหดร้ายขนาดนั้นนะไม่ควรจะนับถือ พวกเลวๆนิสัยเสียขาดความเมตตาไร้ปราณี คนแบบนั้นจะอยู่ในคุกตาราง
เอาล่ะ แค่น้ำขวดเดียวท่านยังให้ไม่ได้ แล้วถือว่าเจ้าของท่านมีเมตตาไหม
ท่านทั้งสองเป็นใครกันท่านมาจากไหนท่านอายุกี่ปีท่านมาจากวัดอะไร
เราทั้งสองเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนามาจากวัดปัญญานันทาราม
แล้วพระพุทธศาสนาสอนอะไรข้าไม่เห็นจะรู้จักเลยพระพุทธศาสนาอยู่กับศาลเจ้าอย่างเดียวศาลเจ้าดีกว่าตั้งเยอะ ได้กินอาหารฟรีด้วย เอาไงเอาไง
ท่านทั้งสองนั่งลงก่อนเถิด พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ฟังให้ดี พระพุทธเจ้าสอนไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีชำระจิตใจให้ผ่องใส
หันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโยพนามาเส สัพพะปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานัสสะสนัง ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติสิกขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวว่านิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรุปปาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหตยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปปาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค อัตตัญจะสยนังสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานัสสะสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความชั่วไม่ทำเสียเลยเป็นดี ทำแล้วย่อมเดือดร้อนภายหลัง มาทำความดีกันดีกว่า ทำแล้วไม่เดือดร้อน จึงรีบเร่งกระทำความดี และป้องกันจิตจากความชั่ว เพราะเมื่อกระทำความดีช้าไป ใจจะกลับยินดีในความชั่ว
สาธุสาธุสาธุข้าอยู่กับศาลมานาน อยู่กินอะไรก็อยู่กับศาล วันวันเห็นแต่หวย เดินไปเดินมาก็เห็นแต่หวย มีแต่คนมาซื้อแต่หวย ไม่เคยเลย iPod iPad เครื่องรถอะไรพวกนั้นน่ะ เป็นของงมงาย อยู่กับศาลงมงายมาตลอดเวลา เห็นแต่คนมาขอแต่หวย เล่นแต่หวย มันไม่ได้รวยหรอกนะโยม จน เราควรไม่ซื้อหวย ทำงานแบบสุจริตดีกว่า หวยเป็นที่พึ่งที่ไม่แท้จริง ศาลเป็นที่พึ่งที่ไม่แท้จริง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่างหากที่เป็นที่พึ่งที่แท้จริง ขอบคุณท่านทั้งสองที่ช่วยให้ข้าพเจ้าได้เจอที่พึ่งที่แท้จริง และขอฝากกับญาติโยมว่าอย่าเล่นหวย มันจะพาเราจน จนหมดปัญญา
อัตตทีปา ท่านจงมีตนเป็นที่พึ่งเถิด ธัมมทีปา ท่านจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิด อนัญญสรณา ท่านจงอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง พึ่งตนคือพึ่งธรรมนั่นเอง มิยายใครจะพึ่งซึ่งพระเจ้า แต่พวกเราชาวพุทธศาสนา ผู้เชื่อฟังโอวาทพระศาสดา พึ่งธรรมาคือพึ่งซึ่งตนเอง
หน้า17ครับ หันธรรมยังเขมาเขมะสรณทีติกะคาถาโยพนามาเส อาทุเวสารนังยันติสัพพะตานิวานานิจา อารามารุขเจตยานิมานุสสะพยตัสสิตา มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะ พุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอธิคมัง อริยันตทังคิกังมัคคังทุกขุปัสสมะคามินัง คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เอื้อมถึงความระงับทุกข์ เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณังอาคัมมะสัพพะทุกขะปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้